มาเล็งหน่อยเร็วอยากโดนอ่ะอยากโดนอ่ะเห็นว่าลูกแมวไม่ใช่เหรอ ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
เนี่ยเอาไปเลยพี่เอาไปเลยพี่
เล็งไงเออนั่นแหละมาดูสิ
เอาไปเลยพี่เอาไปเลย
ตึ้ง
ปูมครึ่งหลอด
อู้
อุ้ยครึ่งหลอด
อุ้ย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  พอแล้วพอแล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ลูกแมวไหมล่ะ ลูกแมวไหมล่ะ ลูกแมวไหมล่ะ
หนึ่ง
ดูนะผมกันอยู่นะเนี่ยผมกันอยู่นะพี่เนี่ยผมกันอยู่นะเนี่ย
สอง โอ้เปียวด้าโลแต่เอาชาร์จแล้วเว้ย รอบไหนอ้าวเล็งผมอีกแล้วเล็งผมอีกแล้วโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ยโอ้ย
มันก็เป็นแค่
お前はもう死んでいる。何？
แมว
แค่แมว
แมวแมวโคตรตีแหลกเลย
อย่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะฮะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม vindictus เซิร์ฟ
เอายิงก็ได้ยิงก็ได้ โอ้ยทีละเจ็ดร้อย
NA อีกรอบหนึ่งนะฮะ
ทีละเจ็ดร้อยเลยนะ
มาวันนี้นะครับผมพอดีว่าผมมา
ถ้าเตะมันพันนะพี่ฮัลโหล
กับเพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสามคนนะฮะ
เอาล่ะลองยิงก็ได้ ยิงทีละเม็ดทีละเม็ด
มาทำ title ของพี่สิงห์ที่อยู่ในเนฟเฮมนะผมซึ่งเราจะมาเก็บ title สามร้อยเปอร์เซ็นต์กันนะฮะ
ดินแดนของเหล่าปีศาจที่ตายไปแล้ว
ซึ่งตอนนี้น่าจะ
แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ไม่เข้าใจก็เรียกว่า
น่าจะอ่าไปแล้วประมาณเท่าไหร่วะ ตอนนี้เราไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
มาแล้วมาแล้วหนีหนีหนี หนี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 
เอานะ
ตอนนี้น่าจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
สองอุ้ย
นะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ
ห้าสิบเปอร์
คือช่วงแรก
นั่นไงขึ้นมาแล้วนั่นน่ะแต่นั่นขึ้นมาแล้วน่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดผมเลือดผม
กด merge party สิกด merge party
แมว
ใจเย็นเอา merge party พวกคุณยังเต็มอยู่อ่ะกดไปก็เสียสิ
เออ ใช่งั้นก็ระวังกดยาวไว้กดยาวไว้ไปพี่
ซึ่ง การที่เราจะได้ title สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราจะต้องให้เจ้าพี่สิงของเราเนี่ย
อ่อยอ่อยอ่อย เฮ้ยไม่อยากพูดอย่าแย่
ชาร์จขวานนะครับผมให้ครบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ตีพี่
นะฮะแต่แน่นอนว่าเราก็ห้ามตีมัน
แหมอยากให้มันเป็นมันบาเหลือเกิน
เด็ดขาดเลยนะครับผมก็คือเอาง่ายคือสามารถลด
ให้กดคลิกซ้ายก็ได้นะ
สามารถลดเลือดเลือด
โลกมาแล้วอ่ะ
<laughs> สามารถลดเลือดบอสได้แค่
แต่นั่นมันไม่ใช่ตอนสามร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งหลอดนะครับผมซึ่งก็คือเอาง่ายๆก็คือ
นี่นี่นี่
ให้เหลือ
ระวัง
เก้าครึ่ง
ระวังระวัง
อย่างที่พวกคุณเห็นนะฮะเสร็จแล้วพวกเราก็ต้องหลบมันให้ได้หลบแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเอาอะ
โอเคนะ
จะรอดไหมนะ
และเราก็มาดูกันนะครับผมว่าพวกเราจะเก็บได้
บอกแล้วนิดเดียวเองมันก็แค่แมว
มากน้อยแค่ไหนนะ
อ่ามันก็แค่แมวนะ
อ่าเดี๋ยวขอเติมเลือดก่อนมันจะเฮฮาตรงนี้แหละนะครับผมซึ่ง พอดีว่าน้องของผมเจ้าเจสนะฮะมันบอกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ยังจิ๊บๆนะฮะตีมันไม่เข้าแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดว่ามันจะเป็นแค่แมวไหมตอนมันสามร้อยเปอร์เซ็นต์เอาแล้ววิ่งกันอยู่ไกลๆกันมันไม่จะช้าเลย
ผมก็อยากรู้เหมือนกันถ้ามันผ่านไปเท่าไหร่วะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะพูดแบบนี้อยู่หรือเปล่านะฮะ
เนี่ยมันจะกระโดดไปกระโดดมาพยายามอยู่กลางๆมันให้มันเดินมา
เราต้องอยู่ใกล้ๆมันใช่ไหมให้มันชาร์จ ประเด็นคือเราจะทันเวลาหรือเปล่า
กลางๆไม่เราไม่ต้องการเวลาพี่
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
คนเข้าใจไหม
อ๋อ ก็คือ
เราต้องการแค่ไตเติล
ให้ผ่านไปได้เลยก็ได้ใช่ไหม เวลา
ใช่ปล่อยปล่อยเวลาไปเลยพี่ไม่ต้องไปสนใจมัน
อ่าโอเค คุณผู้ชมเอ๋ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มันก็แค่แมว
แล้วนะฮะ และเสียงเมื่อกี้ไม่ต้องแปลกใจนะผม
ครึ่งหลอดเลย
ก็คือน้องใน Discord ของเรานี่แหละ เขาไปเล่นเขาแอบไปเล่นเกมอื่นนะฮะ
พี่ถามหน่อย รีเมอร์ตีครึ่งหลอดไหม
ซึ่งเราจะไม่บอกหรอกนะครับผมว่าเป็นเกม Tomb Raider ที่มันแจกฟรีนะฮะ
โอ้รีเมอร์ตีทีเดียวเกือบ ตาย
อ่าเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้นี่นี่จะเป็นรีเมอร์ตัวตัวแรกที่สุดตัวแรกสุดเลย
ฮะ
จำไว้เลย
เฮ้ยชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
ถอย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  เอามาเล็งใครมาเล็งเจสเหรอ
เล็งผม แล้วมันก็มาหาผม
พี่กรณ์พอเท่านี้เลยพี่
แปดสิบแล้วแปดสิบแล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่า พวกคุณ
เฮ้ยระวังระวังระวัง
อุ้ย ผมอีกแล้วเหรอ เออเดี๋ยว
ได้
ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ผมอยากรู้ว่า damage มันจะจัดแค่ไหนวะ อยากลอง
อยากลองใช่ไหมลองเดินไปให้มันตีดูดิพี่
ลองรับขวานใช่ไหมรับขวานอย่างเดียวก็ได้ใช่ไหม
เราขวาแล้วพอเท่าหนีเลยนะพี่เตรียมเลยนะ
<laughs>
อย่าตายนะคืออย่าตายนะคือเราไม่มีชุบจากข้างนอกไงถ้าเราชุบกันเองมันโคตรยาก
ไม่เป็นไร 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 สู้ตายฮะ สู้ตาย
เนี่ยระวังระวังไอ้ท่าหินนี่ด้วยมันก็แค่แมวอ่ะมันก็แค่แมว
อุ้ย
ก็แค่
ครับ
ใช่มันก็แค่แมว
แมว ก็แค่แมว
ใช่มันก็แค่แมวนะ อย่าไปสนใจพี่เวลาไม่ต้องไปสนใจมันเราไม่ได้ต้องการเวลา
ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว ชาร์จแล้ว
นี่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 
challenge no hit ดีกว่า
เก้าสิบยังวะเนี่ย ยังใช่ไหม
เอ่อเนี่ยเก้าสิบแล้วพี่
เออนี่แหละเก้าสิบ รอบหน้าขอรับแบบ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน่อยดูสิ
กดยาให้เต็มนะพี่กดยาให้เต็มนะกดเล่นให้เต็มนะถ้าจะรับอะ
เออ ไม่ต้องห่วง พร้อม พร้อมรับทุก สถานสถานการณ์
challenge no hit นะ
บอกเลย
อย่าตายนะพี่ ถ้าตายต้องขอชุบนะ
หนึ่ง ชุบตัวเองมีเยอะอยู่ เอ๊ะ อ๋อ ชุบได้ใช่ไหม
เดินไป
ชุบตัวเอง หรือว่าไม่วะ
ไม่ชุบตัวเองไม่ได้ครับ
เออ
เออ ลืม
ระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเลือดบอสมันเหลือครึ่ง ครึ่งหลอดแบบนั้นน่ะ
ก็ผมก็ตีคลิกซ้ายไปเรื่อยๆแต่ตีแค่ทีเดียวนะ
อ๋อ ต่ำสุดห้ามเกินเท่าไหร่นะ
ใช่ตีได้แต่แค่ทีเดียวนะ ห้ามเกินคูณแปดครับ
ห้ามเกินคูณแปด
ห้ามไปถึง
โอเค ช่วงนี้เราก็สะกิดมันไปเรื่อยๆทีละนิดนะฮะแต่เราห้ามตีแบบ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แค่นี้อะเพื่อนฮัลโหล
แบบ normal attack เด็ดขาดนะผม
ลอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นขึ้นสามร้อยเมื่อไหร่ใจเย็น
สอง <laughs>
เดี๋ยวขึ้นสามร้อยเมื่อไหร่จะแบบอุ้ย โอ้ย นี่กูเป็นเปียวหน้านะมันกันไม่อยู่ มันตีทะลุ
แล้วผมก็ ลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือลืมเปิดเสียงเกมครับ
อีกแล้วเลย
อีกแล้ว
เอ้า ก็คนมันชอบเล่นเกมเงียบๆนี่หว่า
แต่สำหรับคอสกันแล้วมันทำไม่ได้เมื่อกี้
ได้
มันเป็น
เฮ้ย
อ้าวชาร์จแล้วเว้ยชาร์จแล้วชาร์จแล้วมานี่มันเล็งใคร
ถอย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 
มันเล็งใคร ตึ้ง มันไม่เล็งผม เจ๊ด ทำไมไม่ยอมรับดู ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย
ไม่เอาพี่
ถึงตายเลยนะ
เราจะไม่ทำตาม
หนึ่งสอง มาเล็งหน่อยเร็วอยากโดนอ่ะอยากโดนอ่ะเห็นว่าลูกแมวไม่ใช่เหรอ ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
เนี่ยเอาไปเลยพี่เอาไปเลยพี่เหมียว
เล็งไงเออนั่นแหละมาดูสิ
เอาไปเลยพี่เอาไปเลย
ตึ้ง
ตูม
อู้
ครึ่งหลอด
โอ้ยครึ่งหลอด
อุ้ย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  พอแล้วพอแล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ลูกแมวไหมล่ะ ลูกแมวไหมล่ะ ลูกแมวไหมล่ะลูกแมวไหมล่ะ
ลูกแมวเอออันเนี้ยยังลูกแมวอยู่
ถ้าสองร้อยเปอร์น่าน่าจะหมดหลอดอะพี่
ต่อไปเจสสองร้อยเปอร์เซ็นต์เจสรับนะพี่ไม่รับแล้วล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
คือผมพลาดไม่ได้แล้วเนี่ย
ต้องเตะทีละสองพันเดี๋ยวมัน
เจสเตะไปพันเก้าเห็นชัดเจน
อย่าอย่าเตะ อย่าเตะอย่าเตะเอาเอาเอา
อ้าวคุณเหมียวโล่ต้านไม่ได้แล้วเหรอ
มัน
ใช่โล่มันต้านไม่ได้พี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คือขนาดโล่ใหญ่อะเนี่ย
ผมถึงได้บอกไง ใช่ผมถึงได้บอกไงพี่มินมันกระจอกไงเนี่ยรีเดเมอร์ที่แท้จริง
โอ้ย โอ้ร้อยยี่สิบแล้วเว้ย
เนี่ยถึงได้บอกว่านี่แหละรีเดเมอร์ที่แท้จริง เสียว
เอาว่ะเอาว่ะโลฟิโอน่าที่กันได้
เปิดไอออนชิล โล่ใหญ่ยังกัน
ไม่ได้อะ
เกือบทุกอย่างตอนนี้กันน้องแมวตบไม่ได้เว้ยเฮ้ย
กันตั้งแต่บีเมนยันไม่กินแต่แพ้มึงตัวเดียว ไอ้บ้า challenge หนึ่ง
ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
เอาเอามาแล้ว
มาแล้วเว้ย
ไหนลองรับดูสิลองรับดูสิ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนระวัง
พี่ดูดิ
เดี๋ยว
พี่
เอ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดเอ้ย
เฮ้ยเกือบตายเกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดมักปาร์ตี้ให้ด้วย
เจ็ด
support ด้วยถ้ามันลดถ้าเลื่อนรถเกิดครึ่งหลอด
ได้ เป็นไงมันมันก็เป็นแค่แมวนี่พี่
ใช่มันก็เป็น
ใช่มันก็เป็นแค่แมว
ทำไม ใช่ทำไมรู้สึกว่ามันเริ่มจะกลายพันธุ์เป็นสิงโตแล้ววะ
กลัวอะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตระกูลแมวกับสิงโตนี่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ
ไอไอคนที่ว่ามันเป็นแค่แมวนี่คือเจสไม่ใช่เหรอทำไมเจสไม่รับเองทำไมให้พี่รับเนี่ย
เนี่ยโลกใหญ่กันไม่อยู่นะครับ
มันมันตีน้องไม่โดนไงมันเป็นแค่แมวไง
เออรอบหน้า
มันตีน้องไม่โดน
เนี่ยโลกใหญ่
เจสรับดู
นะครับ
โลกใหญ่มันกันไม่อยู
เห็นไหมมันโดนมัน่ตีไม่โดน อะไรอ่ะตีอะไร
โลกใหญ่มันกันไม่อยู่พี่
ชาร์จแล้วชาร์จแล้วอ้าวมันเล็งใครวะ
เฮ้ยถอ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 ย
เล็งผมอีกแล้ว
นั่น พอเท่านี้พอเท่านี้พอเท่านี้
มันเป็นอะไรกับ กับตูเนี่ยเออเจสรอบหน้าลองรับดูนะ
อุ้ยร้อยสี่สิบแล้ว ไม่เอา
เฮ้ยเจสพูดแบบนี้ได้ไง
อย่าเด็ดขาด
เราต้องพลาดสิพี่โหไปรับทำไมอ่ะมันเสี่ยงเข้าใจไหม
เอานะชุบได้แล้วกันนะ ชุบได้แล้วกันนะ
เฮ้ยพี่มันชุบยากนะพี่ ชุบยากนะ
ใช่
ชาร์จอีกแล้วชาร์จอีกแล้วมาร้อยห้าสิบครับผม
เฮ้ยเฮ้ย ระวัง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 
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบมาแล้วมาเล็งผมอีกแล้วดีจริงๆตัวนี้
ระวัง
ทำไมมันเล็งตัว
อีกคนก็เกลียด
ทำไมไม่เป็นเล็งไอ้คนวีโร่เนี่ย
อะอย่าเล็งฉันเลย
งงว่ะ
อย่าเล็งฉันเลยเพราะว่าคราวที่แล้วคราวที่แล้วมันก็เล็งแต่ฉันคนเดียวอ่ะ
รอบนี้เล็งผมวะ อยากให้คุณเหมียวลองรับดูจังวะ
ใช่
ไม่รับพี่ไม่รับพี่
รับนะ
พี่กรณ์ลองถามไอ้เจ้าก๊อตกับพี่จอนดูพี่เขาจะบอกว่านี่แม่งฝันร้ายชัด คือตอนนั้นบอสพากันไปสองคนเนี่ย
หนึ่งสอง
ดูนะผมกันอยู่นะเนี่ยผมกันอยู่นะพี่เนี่ยผมกันอยู่นะเมื่อกี้
โอ้เฟียด้าโลแต่เอาชาร์จแล้วเว้ย รอบไหนอ้าวเล็งผมอีกแล้วเล็งผมอีกแล้วโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ยโอ้ย
มันก็เป็นแค่
お前はもう死んでいる。何？
แมว
มันก็แค่แมว
เออ แมวแมวโคตรตีแหลกเลย เว้ยเมื่อกี้พลาดเมื่อกี้พลาด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ชุบเลยชุบเร็วชุบเร็ว
ที่ผ่านแล้วเจสมันเล็งเจสแล้ว
เจ็ดระวังเจ็ดเจ็ดเจ็ดถอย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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ย
โอ้โหเจส
เฮ้ย กดกดมึกกดมึกมาดิกดมึกมาดิ
กดแล้ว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 โอ้โห
ไว้ไว้ เดี๋ยวไปกดยาตัวเองให้เต็ม
เฮ้ยนรกกำลังจะมาว่ะเจส
เริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วสถานการณ์เริ่มเครียดแล้ว
เจสนี่เหรอแมวที่เจสว่า
ฮะ อย่าโดนแล้วก็แล้วกันนะจ๊ะ
เอาเอาเอาตรงๆนะไอออนไอรอนคิวเรา ไอไอรอนไฮเรามีแค่สามขวดเองเจส
เออใช่ทำไมกูไม่เอาไอออนไฮมาวะ
เออทำไมไม่เอาแล้วหาย
อ้าวทำไมพวกคุณไม่เอามาล่ะ
น้องเอามานะครับ
หายแล้วกู ถอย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 
เอาจานแล้วเว้ยรอบนี้เล็งตุยแล้ว
เล็งใคร
เล็งตุยแล้ว
เล็งพี่ก่อน
เล็งตุยแล้วอีรอบนี้รอบนี้พัฒนาเว้ยไม่ยอมโดนหรอกเว้ยเอา
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีก
เกาะแดงแล้วเว้ยเกาะแดง เฮ้ยเกาะแดงแล้ว
อย่าอยู่ไกลสิไปเดินใกล้ๆมันไปเดินใกล้ๆมันเดินใกล้ๆมันมันจะได้ไม่ปา
อือเล็งตุย เออพวกคุณฮะถ้าเห็นเลือดผมลดเกินครึ่งหลอดก็ช่วยกดมาช่วยผมหน่อย
เออ โอ้โห
คือแบบตอนล้มมันก็ตีได้นะระวังนะ
ไอ้ว่า โคตรโหดเลย
โอ้
ตอนล้ม
ยมันตี
ชาร์จแล้วชาร์จแล้วเล็งใครน่าจะเล็งตู่ ขอบคุณขอบคุณ ไม่เอาดิ ได้เวลาเปลี่ยนเป็นขวดร้อยแล้วเปล่ายา ขวดเล็กเอาไม่อยู่แล้ว
จะตายกันนะครับ
ไม่ตายอยู่แล้วครับ
โอ้ย นี่โลใหญ่นะนี่โลใหญ่นะ
เกรงใจโล่ด้วย
ขนาดโล่ใหญ่ยังตีทะลุโล่
ก็ถึงได้บอกไงเกรงใจกูด้วยอุ้ยชิบหายเร็ว
หนึ่ง สอง
ก็ตาย
ระวังระวังระวัง
อุ้ย
อุ้ย
เมิร์กเลยจ้าเมิร์กเอื้อ เอ้ยเอ้ยไล่แฟร์ไล่
พี่
อย่า
แฟร์ชีวิต
กอน
ตายนะอย่าตาย
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ต
อย่าตายอย่าตาย
หนีก่อน
าย
อย่าตาย
หนีก่อนหนีก่อน โอ้โห
จะตายอยู่พี่ก่อน
มาแล้ว
มาแล้ว
เล็งตู้นั่นไง
มาแล้ว
สงสัยมันชอบ
ร้อยเก้าสิบแล้วเว้ย
ร้อยเก้าสิบแล้วนะจ๊ะ ร้อยเก้าสิบแล้วนะจ๊ะ
ได้ challenge แน่นอน
ใครมันคนใครมันเป็นคนคิด title นี้วะ
ใช่
อ่ะแต่ต้นนี้ไม่เท่าไหร่
มาแล้วมาแล้วหนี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 
เล็งพี่ก่อน
นั่นไง
แล้วคนคือผู้ถูกเลือกนะจ๊ะนะจ๊ะ
สองร้อยแล้วเว้ยเจส
สองร้อยแล้ว
ไปรับดูให้พี่หน่อย
ไม่เอา
<laughs> อะไรวะก็แค่แมวไปกลัวทำไม
เออมันก็แค่แม
มันมัน มันกลายร่างเป็นสิงโตแล้ว
ว พอแล้ว
หนึ่ง
ทำได้แล้วฟิต
สอง <laughs> มาแล้วมาแล้วร้อยสองร้อยสิบ
มาแล้วสองร้อยสองร้อย
และตู
คุณคือผู้ถูกเลือก
โอ้ยโอ้ยโดนโดน <laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กดม้วนช่วยหน่อยกดม้วนช่วยหน่อย
อะไรวะไอตัวนี้มันไม่เล่นใครเลยเหรอ
แถบนี้สิพี่หนีสิหนีอย่างเดียว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
คุณคือผู้ถูกเลือก
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
นะจ๊ะ
ชาร์จหน่อย
อ้าวเผลอยิง double มาแล้วมาแล้วแล้วก็เล็งผมนั่นไง
มาแล้ว
คุณคือผู้ถูกเลือก
หนีหนีหนีอย่างเดียวพี่หนีอย่างเดียวอย่าอย่าโดน สองร้อยยี่สิบแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้า ชาร์จแล้วชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
ชาร์จแล้วชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
เออตรงนั้นแหละ
เจ็ดเจ็ดมันก็แค่แมวมันก็แค่แมวมันก็แค่
แมวมันตีไม่โดนนะครับ
ยิงไม่ได้ใช่ไหม นั่นไง ทางไป
มันแค่
อืมเกือบเมื่อกี้เกือบ
อย่าโดนนะอย่าโดนนะนิดเดียวนี้ เลือดเลือดไร้แฟนเลยนะ
เรียบร้อย
นิดเดียวนี่ไร้แฟนเลยนะครับผม หนึ่ง
เทพเจ้าไร้แฟร์อยู่แล้วไม่กลัวโว้ย
สอง
ไรแปดแปดครับ
พี่ก่อนถ้าเป็นไปได้อย่าไร้แฟนเลยพี่
นั่นสินะ
ใช่มันเสียวพี่
ใช่
อุ้ยนั่นไง
นั่นไง
เอถ้าผมซ่อมเกาะจะได้ไหมเนี่ย
ทำไม
ไม่ได้พี่ยา มันเสี่ยงเกิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนมันแรงอยู่อะซ่อมไม่ได้
นั่นสินะ มาแล้ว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 
นี่มาแล้ว
คุณคือผู้ถูกเลือก
และมันก็ไม่ได้เล็งผมดีมาก
เอส เอส
ไม่โดนหรอก
แค่
สองร้อยสี่สิบแล้ว
มันก็แค่ ยี่สิบ
อีกหกสิบสู้ๆ ผมอยากลองอยากลองโดนสามร้อยอ่ะ
ที่พี่กรณ์พี่กรณ์ผมโดนแล้วน่ะนั่นน่ะแค่สองร้อยสี่สิบนะพี่
<laughs>
เมื่อกี้ผมกดยาด้วย
เมื่อกี้ผมไม่เห็นนี่นะ <laughs> แบบนี้คุณเหมียวต้องต้องทำให้ผมเห็นแล้วล่ะเมื่อกี้ผมไม่เห็น
พี่ผมกดยาด้วย โอ้ย อย่าอย่าเห็นเลย
มาแล้วอุ้ยชัดเออนั่นแหละดี
เฮ้ยถอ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 ย
เอ้า
ก่อนหนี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 
หนีหนีหนี
หนีอย่างเดียว
นี่แล้วจ้าสองร้อยห้าสิบแล้วจ้าเดี๋ยวอีกห้า
เฮ้ยอีกห้าสิบเปอร์อีกห้าสิบเปอร์
ห้าสิบโอ้โหเจ็ดเจ็ด
นี่ไงแมวไหมล่ะ แมวไหมล่ะ แมวไหมล่ะ
ทำไมไม่ล้มลงไปเลยฮัลโหล
วิมันก็เป็นแค่แมวนะอุ้ยครึ่งหลอด ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
เฮ้ยถอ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 ย
แล้วมันก็เล็งผม
อาจจะมี
ซื้อ
โอ้
อย่าตายกันนะ
สองร้อยหกสิบแล้วเว้ย อีกสี่สิบเว้ย
นี่เปิดไอออนชิลนะ
อ้าว ฮานะวูบอะคุณเหมียว
ขนาดเปิดไอออนชิลนะ
ฮานะวูบไปแล้ว
อามานะ ฮานะวูบไปตั้งแต่สามวินาทีแรกแล้วพี่
<laughs> แล้วก็ไม่เก็บมันเนาะ เก็บศพน้อย
มีเวลาไหนไปเก็บแล้วพี่ดูอะตั้งโล่อย่างเดียวเลยตอนนี้
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอาถอยถอย
เล็งผมแน่ๆ นั่นไง
คุณคือผู้ถือเลือกจอก
หนีหนี
หมด
โอ้ยสามสิบเปอร์สามสิบเปอร์
อีกสามสิบเว้ย เอาเว้ย
สามสิบเปอร์เมื่อไหร่ฆ่ามันทันทีเลยนะ
ได้เลย
รักษาระยะด้วยรักษาระยะด้วย อย่าพลาดเด็ดขาด
ชาร์จแล้ว ชาร์จแล้ว
ถอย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 
เล็งผม
คุณคือผู้ถูกเลือกนะจ๊ะ สุบ
หนีละจ้า อ
เดี๋ยวไตเติ้ลจะขึ้นกันแล้วนะเจี๊ยเจี๊ยเจี๊ย
ืมเจ็ดเจ็ด
โคตรเกลียดไอ้ท่าปลาขวานหานี่เลย
อย่าอยู่ไกลสิอยู่กลางๆมันสิจะได้ไม่ปา แต่มันจะตี
และทีนี้แหละ สามร้อย เมื่อไหร่
โลใหญ่พอกว่ากันไม่อยู่นะ
challenge ต่อไปคือเราต้องโค่นมันให้ได้
ใช่ ไม่ต้องไปสนใจเวลานะอย่าลืม
อ่า ไม่สนอยู่แล้ว
เพราะว่ายิ่งมีเวลาเรายิ่งโดน
ชาร์จแล้วเว้ย เอาอ่ะไอความจริงแล้วว่ะ
ถอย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  ใจเย็นพี่
คุณคือผู้ถูกเลือกใจเย็นนะพี่กรณ์ ตั้งตั้งใจหลบตั้งใจหลบ
ใจเย็น
อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบเราก็จะเป็นไทยแล้วเว้ย
ไม่ใช่พี่เราต้องฆ่ามันให้ตายมันถึงจะได้ไตเติ้ลต้องฆ่ามันให้ตายถึงจะได้ไตเติ้ล
ไม่ใช่สิต้องเรียกว่า หนึ่ง สอง ตู่ต้องไม่ตายตู่ต้องไม่ตาย
ค่อยๆหลบค่อยๆหลบ แต่ตายไปแล้วนะรอบนึง
ใจเย็น
<laughs> เกตก็เหมือนกันนั่นแหละ
อย่าตายแล้วเรารีบ จี เอฟ ตัวเองให้ได้ด้วยนะถ้าใครล้มอ่ะไปขอ จี เอฟ คนอื่นอย่างเดียวนะ
มันก็เป็นแค่แมว
เออ
<laughs> มันก็เป็นแค่แมว เออ แมวแค่ข่วนเอง แต่ว่าข่วนทีเลือดหายไปแค่นั้นเอง เอ้ย ใช่แล้วว่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทุกท่านครับฆ่ามัน
นี่เว้ ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์
อือ
ฆ่ามันได้แล้วใช่ไหม
ระวังระวังใช่ใช่ฆ่าเลย
โอเค
ฆ่าเลยอย่าตายนะ
อย่าตายที่ว่านี่คือ
ก็อย่าตายอ่ะ
อืม
พยายามพยายามมันไป
ฆ่ามัน
พยายามมันเอาไปที่ไอเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อหินด้วยนะ
อืม หิน
ใช่ใช้หินให้เป็นประโยชน์นี่แหละ ไม่เป็นไรเว้ยกูมีฟูฟอส
หัวใจจะละลาย
ใจเย็น เอาเลยเร็วรีบฆ่า
ยังชาร์จอีกเหรอเอ้ย สวยสวย
รีบฆ่ารีบฆ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปอาบก่อนระวังมันถีบนะพี่
โอเค ถีบก็ อืม ไม่ ไม่กลัวหรอกครับปลาขวานหรอก
ระวังระวังท่านี้
อุ้ย
ระวังได้
ชาร์จอีกแล้ว ชาร์จอีกแล้ว ชาร์จ เฮ้ย หินอยู่ทางนี้ หินอยู่ทางนี้ ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
มานี่ มานี่ มา มาสู้กับหิน มาสู้กับหิน อุ้ย หินอยู่ทางนู้น อืม เจ็ด
เป็นไงล่ะ
หลบไม่ทัน
ทันทันทัน
อุ้ยไม่ทัน
วิ่งไม่ทันหรอก ตก
หินฝั่งผม ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
มันเร็วไปอ่ะ
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาวะ
ล่อไปอื่นล่อไปอื่น
กดเมิร์กกดเมิร์กหน่อย
ตื่นมาจะได้กดเมิร์กเร็ว
เอา เฮ้ยมันล้มมันล้มมันล้มล้มเร็ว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 
โอเค สม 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 สามมันเออ
ระวังระวัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโดนจี้กับตาย
โอ้โหหินอยู่ทางนู้น รอไป รอไปเออนั่นแหละโดนโดน
เราไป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 
โดน โดน
โดนโดนโดน
โดนกูนี่แหละ
เราเนี่ยเออโดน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 
เฮ้ยโดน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 
โอ้โห ระทึกว่ะ
เร็ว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 
รีบฆ่ามัน เอาเลยโดนกู
เฮ้ย มันก็แค่แมว หินอยู่นี่ หินอยู่นี่ ถอยมา ถอยมา ถอยมา
ปล่อยไม่ได้
มาแล้วหินมาแล้ว เออ ไม่ได้วะ หินต่อไป หินต่อไป เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
เอื้อ
เรามันมา เรามันมา
ระวังระวัง
เออ แย่แล้ว เหลืออีกหนึ่งรอบ ผมกับเจส ชิบหายแล้ว
อุ้ย
เอานะ แป๊บหนึ่ง จี เอฟ ไปแล้ว รออยู่ เขาจะมี จี เอฟ ไหมเนาะ คำถามคือ กิวเรา เอ้ย กิวผมมีคนออนอยู่ไหมเนี่ย สวย แปดคนไม่ว่างสักคน <laughs> ชื่นใจจริงๆ
พี่กรณ์พี่กรณ์ของของคนอื่นเร็วของคนอื่นเร็วมันตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชุบเองชุบเอง
ไม่เป็นไร เอ้ย
อ้า
นั่นไงว่าแล้ว
ตื่น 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 ตื่น
ระวัง
ไม่เอาเว้ย คุณเหมียว บิวตี้เวท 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 บิวตี้เวท
ชุบแล้ว
เร็ว เมิร์กเมิร์ก
เออ
โอ้ย
โอ้โห
เป็นไงแมวไหม
หมดการสิงโตไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแมว อ้าว ยังเหลืออีกหนึ่งรอบ ยังเหลืออีกหนึ่งรอบ ค่อยปลุกผม ค่อยปลุกผมตอนหนึ่งหลอดก็ได้ โอ้โห
เอาชุบหมดพี่ชุบหมด
หิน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  หิน
ชุบหมด
ชุบหมดเอาดีจริงๆ
ชุบหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องชุบไกลแม่งเลย
เออ ดีดีขอบคุณครับ
ระวัง
โอ้นรกเกิด
ตรงนี้ตรงนี้ คิดอย่าอยู่ใกล้ อย่าใกล้มากอย่า
อุ้ย โดนหิน โอ้เกือบ เกือบวูบเมื่อกี้
หินก็นับเป็นสามร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
คุณเหมียวถอยมาได้ไหมถอยมาได้ไหม
ใช่
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ทัน
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเลือดระวังด้วย
ล้มล้มล้มมันล้มมันล้ม ระวังระวัง
ล้ม
โอ้โห
โอ้โห
กดเบิร์กเร็วกดเบิร์กเร็ว
โอ้โห โอ้โหไล่แฟนรัวๆ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันถีบไปแล้วเอา
อ่ะ
Battle Fail
อ๋อไม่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 ต้องสนใจไม่ต้องสนใจตีมันไป
อ๋ออ๋อโอเคเราเราไม่ไม่สนเวลาเราไม่สนเวลา
เอ้ากูกดผิด
พี่
ไม
เอา
เฮ้ยกู
่
เก็บ
กดผิดกูกดผิด
เอ้ย
อย่าตายอย่าตาย
แย่แล้วไม่เห็นเลือดไม่เห็นเลือด
ไม่เห็นเลือด
พี่ยังพอเห็นอยู่
ตีมันไป ตีมันไปเรื่อยๆ
เอาคุณเมียวอยู่ไหน
ผมกดผิดผมกดผิดผมไม่กดออกจากวัดนี่
โอ้โหเจ็ดเจ็ดสวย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 
ยิงจัดๆเลย
เราอีกสามหลอดเราอีกสามหลอดโอ้โหเราไม่มีคนแทง
สู้อย่ารีบอย่ารีบใจ
โอ้ เลือดก็ไม่เห็นดีจริง
สู้ยิงไปเรื่อย
ตรงนี้เอ้าล้ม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 
ๆไปซี่อิมแพกอะไรซัดไหม
โอ
ไม่รู้แหละตอนนี้กดเลือดอย่างเดียวแล้ว
้ เฮ้ยหินตกมาสิวะเออไม่ทัน
ไม่รู้แหละกดเลือดอย่างเดียวตอนนี้
เฮ้ยเลือดเจี๊ยบเต็มอยู่เลือดเจี๊ยบเต็มอยู่
กี้มันสามหลอดนะ
สองหลอดครึ่งเอ้ยเจ้ดไม่ไม่ไม่
โอ พี่ก็พี่ก็พี่ก็
ไม่
ก่อนก่อนขอโทษหนีขอโทษหนีอย่างเดียวขอโทษหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียว
ไม่ไม่ไม่เจ็ดเจ็ดนอนแล้วเจ็ดนอนแล้ว
เร็ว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  เจ็บเจ็บ ช่วย
เฮ้ย
โอ้
หน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวคุณเหมียวเอื้อโอ้
มาแล้วมาแล้ว
ทันไหม
ผมนอนไปแล้วลุกไม่ได้
โอ้ย
จะรอดไหมเนี่ย
ไม่น่ารอด
โอ้โห
ตายยังมันตายยัง
ยัง
เหลืออีก
โอ้โหแตกกูแตก
เรียบร้อย มันตายไหม
ไม่ตาย
เอาใหม่ไหม
เอาไม่ไม่ยอม
รอบนี้เฟลนะครับ